สวัสดีครับ ผมเต็มจากบ้านสักทองคุณภาพบ้านร้องแหย่งจังหวัดแพร่ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับ ผมจะขออนุญาตพาทุกท่านมารีวิวบ้านที่ทำจากไม้สักทองทั้งหลัง ที่มีทั้งความแข็งแรงและความสวยงาม จะน่าสนใจขนาดไหนนั้น เรียนเชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ บ้านไม้สักทองหลังนี้มีชื่อว่าบ้านขุนยม เป็นบ้านไม้สักทรงไทยล้านนา หลังคาทรงหน้าจั่ว หน้าจั่วและเชิงชายประดับตกแต่งด้วยฉลุลายไทยที่ทำจากไม้สักทั้งหมด หลังคามุงด้วยกระเบื้องซีเมนต์ทรงว่าว มีความเรียบเนียนของแผ่นกระเบื้อง สร้างเส้นสายและลวดลายให้ผืนหลังคาดูประณีต มีเสน่ห์ เหมาะสำหรับบ้านสไตล์ไทยร่วมสมัย ชั้นล่างยกใต้ถุนสูง ช่วยให้อากาศไหลผ่านได้สะดวกรอบด้านทั้งสี่ทิศทาง ทำให้บ้านของเรานั้นเย็นขึ้นในช่วงที่อากาศร้อน และมีบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ เสาตัวบ้านเป็นเสาไม้สักโตธรรมชาติ ช่วยทำให้บ้านแข็งแรง และมีอายุการใช้งานยาวนานครับ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เป็นที่รับรองแขก หากมีเวลาว่างก็นั่งพักผ่อน หรือตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร เพื่อรับบรรยากาศธรรมชาติสบายๆ ชิลๆ ได้ตลอดทั้งวันเลยครับ ความพิเศษของบ้านขุนยมหลังนี้คือทำการต่อเติมห้องชั้นล่าง คือ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้ครบครันมากยิ่งขึ้นครับ ภายในห้องนอนมีเสน่ห์เฉพาะตัว ให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายใจ มีหน้าต่างเพียงพอที่ช่วยเปิดรับแสงสว่างและอากาศเข้ามาภายในห้องได้ดี หากมีกัลยาณมิตรแวะเวียนผ่านมาที่บ้านของเรา ห้องนอนนี้ก็สามารถใช้เป็นห้องรับรองแขกได้อย่างสบายๆเลยครับ ติดกับห้องนอนชั้นล่างก็จะเป็นห้องน้ำ โดยห้องน้ำชั้นล่างนี้ทำขึ้นเพื่อให้ความสะดวกสบายกับแขกที่มาเยือน โดยไม่ต้องขึ้นไปทำธุระที่ห้องน้ำชั้นบนบ้าน มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่สำคัญอย่างครบครัน แบ่งเป็นสองสเต็ป คือปูกระเบื้องพื้นและผนัง ส่วนเพดานจะคงความเป็นไม้อยู่ เมื่อทำออกมาแล้วก็สวยงามลงตัวมากๆเลยครับ นอกจากตัวบ้านจะมีความสวยงามแล้ว ซุ้มบันไดก่อนขึ้นไปชั้นบนบ้านก็สวยงามเช่นกันครับ บอกได้เลยว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความอ่อนช้อยสวยงาม ซึ่งหาดูได้ยากแล้วในปัจจุบัน ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือม้านั่งและราวบันไดจะเป็นลูกฟักที่ช่วยเพิ่มความสวยงามของบ้าน ทำให้บ้านดูมีมิติและมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ ซุ้มบันไดเสริมความหรูหราด้วยโคมไฟช่อที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจของบ้านได้เป็นอย่างดี ทางขึ้นชั้นบนบ้านก็จะพบกับประตูแกะสลักลายมังกร ในแง่ของความเชื่อคือพลังอำนาจและบารมีครับ ขึ้นมาชั้นบนบ้านกันแล้ว สิ่งที่เราจะเจอก่อนเลยก็คือห้องโถงครับ การใช้ประโยชน์ห้องโถงในบ้านนั้นสามารถทำได้หลายแบบ ซึ่งบ้านหลังนี้ได้จัดตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้สักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนในบ้าน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ ต่อมาคือห้อง master room ครับ คือห้องนอนหลักที่ใหญ่และหรูหราที่สุดในบ้าน คุณสมบัติพิเศษคือมีขนาดห้องที่ใหญ่ สามารถจัดวางชุดเฟอร์นิเจอร์ได้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ตู้ชั้นวางของ ชั้นวางทีวี แต่งเติมด้วยโคมไฟแชนเดเลียร์ที่เปล่งประกายระยิบระยับสวยงาม สะท้อนถึงรสนิยมและสไตล์ของเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดีครับ ถัดมาคือห้องนั่งเล่นครับโดยห้องนั่งเล่นนี้ใช้สำหรับการพักผ่อนและพบปะกับครอบครัวหรือแขก เปรียบเสมือนหัวใจของบ้าน เพราะเป็นที่รวมตัวของสมาชิกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แถมยังสามารถแบ่งมุมเล็กๆไว้นั่งทำงานได้อีกด้วยครับ และห้องที่ขาดไม่ได้เลยของบ้านชั้นบน นั่นก็คือห้องน้ำครับ ความพิเศษคือเป็นห้องน้ำที่มีสองประตู สามารถเข้าออกห้องน้ำได้จากห้องนอนและห้องนั่งเล่น โดยไม่ต้องผ่านห้องโถงส่วนกลางของบ้าน ทำให้ง่ายและสะดวกกับการใช้งานมากๆเลยครับ มาถึงในช่วงนี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านไปพบกับท่านเจ้าของบ้านไม้สักทองหลังนี้กันบ้างนะครับ ว่าพอได้เข้าอยู่อาศัยจริงแล้ว จะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อแม่หมอลีโอนะคะ ดิฉันเป็นเจ้าของบ้านไม้สักทองขุนยมหลังนี้ร่วมกันกับคุณสามีค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยประมาณ สองสาม เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ จริงๆเลยความตั้งใจแรกของเราก็คือเรากำลังมองหาบ้านสักหลังค่ะ เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่เชียงใหม่นะคะนะหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยนะคะได้ช่วยดูแบบบ้านให้ ก็แนะนำว่าบ้านไม้สักทองเนี่ยนะคะเป็นบ้านที่ มีคุณภาพรวมไปถึงสามารถเก็บเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องของราคาได้ด้วย และที่สำคัญค่ะ คุณพ่อเนี่ยก็เลยลองแนะนำนะคะ ให้ทางเราสองคนนะคะ ได้รู้จักกับบริษัทบ้านไม้ร้องแหย่งสักทองนะคะ หลังอาที่นี่นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้มีการเข้าไปคุยกับคุณเต็มแล้วก็คุณออยนะคะ รู้สึกว่าโอเคค่ะ ประทับใจนะคะ แล้วก็มีแบบบ้านหลายรูปแบบให้เราเลือกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราโอเคนะคะกับลักษณะของบ้านขุนยมนะ ซึ่งมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เนื่องจากจะมีห้องเนี่ยจำนวน สองถึงสาม ห้องเลยทีเดียวมันทำให้ง่ายต่อการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานเนาะการพักผ่อนและอื่นๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในเมื่อเนี่ยเราได้มีการร่วมกันจัดสร้างบ้านกับทางบ้านไม้สักทองร้องแหย่งไปแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาค่ะในการสร้างไม่นานนะคะ เพียงแค่ประมาณหนึ่งถึงไม่เกินหกเดือนเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้บ้านสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจก็คือ เป็นบ้านที่ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่นค่ะ รู้สึกได้ว่าทุกๆ ครั้งที่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้อยากออกไปไหนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสไตล์นะคะ มันให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่น cozy มากๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยนะคะเราก็รู้สึกได้เลยว่าตัวของบ้านแล้วก็คุณภาพทุกๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าต่างหรือประตูนะคะ ก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้เจอกับวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของการน้ำท่วมเนาะแล้วก็พายุเข้านะคะ แต่บ้านไม้สักทองของเราไม่ได้รับอันตรายใด ๆ เลยค่ะ ก็เลยบ่งบอกได้เลยนะคะว่าในตัวของการสร้างบ้านโครงสร้างและสิ่งต่างๆ ค่ะ ถือว่ามีคุณภาพมากๆนะคะ และไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมงาน หรือว่าเป็นตัวของคุณออยและคุณเต็มก็ให้การดูแลที่ดีมากๆค่ะ ดังนั้นถ้าใครก็ตามนะคะ ที่กำลังตามหานะคะสำหรับบริษัทการจัดสร้างบ้านไม้สักทองที่ได้คุณภาพจริง ๆ มีความรอบรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะ และอยากจะได้บ้านที่มีคุณภาพที่คุณจะไม่ต้องมานั่งเสียเงินซ้ำซ้อน แนะนำสามารถติดต่อกับทางบริษัทบ้านไม้ร้องแหย่งไม้สักทองที่นี่ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นโถงกลางของบ้านนะคะ เราจะอัญเชิญองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ มาประดิษฐานไว้ที่นี่นะคะ เป็นจุดศูนย์รวมใจของเราค่ะสำหรับแขกไปใครมาก็สามารถที่จะเข้ามานมัสการนะคะกราบขอพรได้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่โล่งๆนะคะ เราสามารถที่จะนั่งพูดนั่งคุย หรือจะมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมตรงมุมนี้ก็ได้ค่ะสำหรับใครที่อยากแต่งบ้านก็ลองหาสไตล์ที่ชอบได้นะคะสำหรับเราเนี่ยเราชอบในโซนแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความสบายใจ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะและนี่จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่แนะนำนะคะ เป็นมุมที่ชอบนั่งเล่นมากๆค่ะ รู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของบ้านนะคะทำให้รู้สึกโล่ง แล้วก็ที่สำคัญเป็นที่ที่เราสามารถนั่งเล่นแล้วก็ใช้ชีวิตได้จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวประตูบานเลื่อนค่ะจะเปิดออกได้แบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่อาจจะอยากรับลมในช่วงเช้าๆเนาะ หรืออาจจะเป็นบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวหน้าฝนนะคะ อยากจะมานั่งดูวิวตรงนี้ก็สามารถเดินออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติตรงนี้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้มุมสวยๆสำหรับการนั่งดูวิวการนั่งพักผ่อนหรือการนั่งเล่นก็แนะนำลองเลือกเป็นสไตล์นี้ได้นะคะ นี่จะเป็นห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ เราจะใช้เป็นห้องนี้เป็น Master Bedroom ของเรานั่นเองนะคะ สังเกตจากหน้าประตูนะคะ เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของนกยูงค่ะ บ่งบอกถึงความสวยงามและสง่างามนะคะ เป็นสิริมงคลของบ้าน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะเราก็จะตกแต่งนะคะเป็นบรรยากาศสบายๆนะคะ มีชุด home theater นะคะสำหรับรับชมภาพยนตร์หรือนอนดู Netflix สนุกๆนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะในส่วนของเตียงนอนนะคะ เราก็เลือกใช้เตียงนะคะ จากทางบ้านไม้ร้องแหย่งนะคะ ที่ส่งมาให้ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่ดู loft ๆนะคะ สบายตานะ สำหรับท่านใดก็ตามที่อยากจะลองแต่งบ้านตามสไตล์นี้บ้างก็ลองเก็บไว้พิจารณาได้นะคะ สำหรับบริเวณโซนนี้นะคะจะเป็นโซน walk-in closet นะคะก็จะเป็นตัวประตูบานเลื่อนนะคะสำหรับใครที่อยากเก็บเสื้อผ้าก็สามารถใส่ได้เลยนะคะซึ่งจะมีทั้งมุมซ้ายแล้วก็มุมขวานะคะสำหรับในเรื่องของโซนของโคมไฟนะคะเราเลือกเปลี่ยนเป็น chandelier ค่ะเพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็ทำให้ไฟเนี่ยมันดูฟุ้งกระจายและให้ความรู้สึกที่อบอุ่นมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะจบจากห้องนอนที่หนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในโซนของห้องทำงานกันบ้างค่ะ ว่าถ้าเราเนี่ยใช้บ้านไม้สักทองร้องแหย่งในการจัดเป็นห้องทำงานนะคะจะสวยงามขนาดไหนตามมาห้องนี้ได้เลยนะคะสังเกตจากบริเวณบานหน้าประตูนะคะเราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของหงส์นะคะเพราะว่าเนื่องจากห้องนี้จะเป็นห้องที่เราจะใช้ทำงานเนาะก็จะเหมาะสมสำหรับเพศหญิงนะคะแล้วก็ที่สำคัญยังบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ในโซนห้องทำงานนะคะเราจะใช้เป็นโซฟานะคะสีที่จะเข้ากับธีมของบ้านนะคะมันจะให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะแล้วก็นอกจากสามารถที่จะนั่งทำงานได้แล้วก็สามารถที่จะแบบนอนได้ด้วยนะคะหลังจากที่เราทำงานอย่างหนักหน่วงนะคะสังเกตว่าด้านบน นะจะเป็น chandelier นะคะที่เรามาติดเอาไว้เพื่อความสวยงามนะคะมันจึงทำให้บรรยากาศเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่นนะคะน่าอยู่น่านอนมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้ต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานของเรานั่นเองนะคะรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่เรานั่งทำงานแล้วค่ะเราได้ส่งสายตาออกไปมองวิวข้างนอกนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกถึงความสงบนะรู้สึกถึงความเย็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับคนที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอยู่บ้านไม้เนี่ยมันจะร้อนไหมนะคะในช่วงหน้าร้อนหรือหน้าหนาวจริงๆจะบอกว่ามันไม่มีผลเลยนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยได้ลองอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เปิดแอร์เนี่ยนะคะไม่มีความร้อนใดๆทั้งสิ้นค่ะจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเย็นนะคะแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
การสร้างบ้านไม่ใช่เพียงแค่เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย แต่เป็นการสร้างอนาคตและความสุขในระยะยาวสำหรับคุณและครอบครัว หากแต่บ้านนั้นจะต้องได้รับการสร้างจากทีมงานช่างที่มีความรู้ความชำนาญ และมากด้วยประสบการณ์ รวมไปถึงบ้านจะต้องมีบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่สวยงาม และมีความมั่นคงแข็งแรงไปพร้อมๆกันครับ หากท่านใดมีความสนใจสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่าบ้านสักทองคุณภาพบ้านร้องแหย่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ร้องแหย่งโฮม ดอท คอม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม แปด สอง หก หก ห้า สาม ห้า และ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม ห้า เก้า ครับ